ครีมที่ดีมันต้องเป็นครีมที่แพงจริงไหมสิบบาทยี่สิบบาทแม่ใช้ได้ไหม
พิสูจน์ก่อนนะเอาคางเกยก่อนได้ครับ จุดไม่สม่ำเสมอของสีบนใบหน้ามีตั้ง เก้าสิบเอ็ด จุด ริ้วรอย หกสิบเก้า เส้น
ทำไมเศร้าจังอ่ะ
นะ
เดี๋ยวบอกหมอว่าโบท็อกขอเพิ่มเลย
ก็เป็นเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องผสมครีม
เครื่องเท่าไหร่คะเนี่ย
ห้าแสนนิดๆอืม
มาขอตังค์หน่อย สวัสดีค่ะทุกคน มิ้นบินกลับมาหาคนแก่ที่บ้านคือแม่ของมิ้นแล้ว ที่บินกลับมาไม่ใช่อะไรนะ วันก่อนวิดีโอคอลคุยกับเขาเขาก็บอกว่า
เนี่ยฉันไปห้างมาแล้วฉันก็แบบมีคนเอากระจกมาให้ฉันส่อง
แล้วฉันก็รู้สึกเห็นรอยเหี่ยว ฉันก็เลยซื้อครีมไปหลายหมื่นซื้อครีมไปหลายหมื่นเลยพอได้ยินคำว่าหลายหมื่นเราก็เลยจองตั๋วกลับมาเลย เพราะเราอะเป็นห่วงมรดกค่ะทุกคน วันนี้เดี๋ยวมิ้นก็เลยพาม้าเนี่ยมาที่แลบผิวที่ เอ เอ็ม ที เพื่อมาเจอกับพี่ฝุ่งซึ่งเขาเป็นนักวิจัยครีม ให้เขามาบอกออกมาเลยว่าจริงๆแล้วอะครีมที่แพงมันคือครีมที่ดีหรือเปล่า หรือจริงๆม้าสามารถเอาเงินหมื่นนั้นมาให้มินได้
เอาเงินหมื่นมาให้มินได้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปพบกับพี่เขากันดีกว่าไปเดินนำ
ชื่อฝุ่งนะครับคุณแม่คุณแม่พุ่มขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์มา
พี่เป็นใครมาจากไหนบอกแม่หนูว่าทำไมหม่าม้าถึงต้องฟังพี่ฝุ่ง
ผมจบปริญญาตรีที่เภสัชจุฬาไปต่อทุนรัฐบาลญี่ปุ่นเรียนปริญญาโทเกี่ยวกับเครื่องสำอางพอจบก็ทำงานอยู่ในบริษัทเครื่องสำอางญี่ปุ่นเป็น อาร์ แอนด์ ดี ก็คือคิดสูตรเครื่องสำอางเอาตั้งแต่หัวยันเท้าเลย
แชมพู สบู่อาบน้ำ โลชั่นทาตัว น้ำหอม สกินแคร์ เมคอัพ
เราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยที่ทำให้อุตสาหกรรมเครื่องสำอางไทยเนี่ยมันมีคุณภาพขึ้นก็เลยมาทำแบรนด์ เอ เอ็ม ที Skincare
มินมีคำถามค่ะพี่ฝุ่งคือมินเพิ่งรู้ว่าหม่าม้าเนี่ยเพิ่งไปซื้อครีมเซ็ตใหญ่มา
ครับ อ
แล้วเราก็เป็นห่วงมรดก
ืม
เราอยากรู้ว่าเฮ้ย
อ่า
ครีมที่ดีมันต้องเป็นครีมที่แพงจริงไหม แล้วครีมถูกๆสิบบาทยี่สิบบาท
อืม
สิบบาทยี่สิบบาท
บาทแม่ใช้ได้ไหมหรือว่าไม่ได้
ครีมที่ดีต้องเป็นครีมที่เหมาะกับเรามากกว่า
อ๋อ
แต่ว่าสิบบาทยี่สิบบาทนี่ก็ถูกเกินไปแต่ถึงขนาดว่าเป็นหมื่นเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นนะฮะ <laughs> ไม่จำเป็นเด้อคุณแม่
เสียไปหลายหมื่น
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าผิวเราเหมาะนะอย่างมิ้นก็รู้คร่าวๆว่าเออผิวมิ้นแห้งแหละแห้ง
ครับ แห้งแห้งจริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ถูกไหมฮะ
อ้าวแล้วเราจะรู้ได้ไงอะคะ
ครับมันมีห้องห้องหนึ่งที่แห่งนี้เป็นห้องแห่งความจริง
อือหือ
กล้าเข้าไหมครับห้องแห่งความจริง
วัดผิวนี่มันต้องทำอะไรบ้างแล้วมันใช้เวลานานขนาดไหนคะ
ถ้าจะเอาจริงๆจังๆเลยเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อืม ทำอะไรคะเนี่ย
อ่าหนึ่งเราจะรู้ความจริงได้นะคือเราต้องล้างหน้าให้แบบสะอาดหมดจดเมคอัพรองพื้น
หมดเลย
หมดเลยครับ
คือเปลือย
บางคนบอกว่า ไม่ได้แต่งหน้ามาวัดเลยได้ไหม ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
ไม่แต่งหน้ามา
เดินทางมานั่งรถมาเหงื่อไหลใครย้อยใช่ไหมฮะ
อ๋อฝุ่นเฟิน
ใช่ เราต้องแบบ
อืม
reset ทุกอย่างให้เป็นศูนย์เลย พอเราล้างทุกสิ่งทุกอย่างออกไปให้หมดปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ละเอียดพอที่จะเห็นทุกๆอย่างในหน้าของทุกๆคน
เออ
ส่องลึกไปถึงทุกรูขุมขนทุกอนู
โหน่ากลัวเกิน
นะ สถานที่วัดก็สำคัญครับ
อ่าฮะ
มีแสงรบกวนอุณหภูมิแอร์อุณหภูมิความชื้น
อ๋อ
ไม่ได้ถูกควบคุมเนี่ย บางทีผิวเราก็ไม่ได้แสดงความจริงออกมา อย่างถ้าเราไปวัดในที่ที่หนาวๆมากๆ แห้งๆมากๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผิวเราก็แห้งสิครับ
อ๋อก็จริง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 งั้นเดี๋ยวไปส่งมาม้าไปล้างหน้าก่อนเลย
เออ คุณแม่พร้อมล้างหน้าหรือยังครับ
เธอไปก่อนเธอไปก่อนฉันน่ะหน้าสดไม่ได้เลย
แม่ แม่ผู้ไม่พร้อมล้างหน้างั้นเดี๋ยวไปล้างหน้าก่อน
ครับผม
ได้ค่ะไปค่ะ
ไปเลยครับ
ม้ารออยู่นี่นะ
เออ
อันนี้มินพร้อมแล้วค่ะล้างหน้ามาเรียบร้อย
พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ตรวจเลยได้ไหมคะ
ยังไม่ได้ครับผมเพิ่งล้างหน้ามาใหม่ๆเนี่ยถ้าเราวัดเลยนะ
เออ อืม
ผิวหน้าทุกคนเหมือนกัน ก็คือว่าน้ำมันไม่ค่อยมีแห้งๆ
อืม
แต่ว่าชุ่มน้ำ
อ๋อ มินนึกว่าล้างหน้าเสร็จปุ๊บหน้าจะแห้งซะอีกเพราะคน
อ่ะแห้งน้ำมันครับ แห้งน้ำมัน
อ๋อ
แต่ว่าชุ่มน้ำ เราจะมาดูความกังวลของคุณมิ้นเกี่ยวกับผิวก่อน คุณมิ้นบอกว่า คุณมิ้นบอกว่ามีความกังวลเรื่องผิวแห้ง ใต้ตาคล้ำ ริ้วรอยลึก ขยายความให้หน่อยครับ ว่า
เราอะเดินทางเยอะเราก็แบบโหแดดร้อนเดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็ชื้นเดี๋ยวก็
อืม ครับ อ
สภาพสกปืรกนี่ถูกไหม
ม โจทย์ยากเลยครับวันนี้
จริงค่ะแล้วเดินทางไม่แบกเยอะด้วยมินนี่คือของน้อยมาก
<laughs> ครับ อ่า จะเอาไปสิบ step ก็ไม่ไหวใช่ไหมฮะ
ให้คุณแม่เขาสิบ step อยู่ที่บ้าน
สิบ step
เราเริ่มวัดเลยดีไหมคะ
<laughs> ดีครับอ่ะ
มา นี่นะคะตอนนี้เขากำลังจะวัดหน้าไปแล้วนะคะก็ปิดม่านแล้วห้องก็จะมืดขึ้นเรื่อยๆนะเพราะเราจะไม่ให้แสงอื่นมากวนนะคะ
สาม สอง หนึ่ง ถ่ายครับ
อืม
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ
นี่คืออะไรคะเนี่ยมาถือเลยไหนๆก็ไหนละมาถือเป็นโมเดลไว้ อ่ะ
ผิวของเรานั่นแหละครับ นี่ อันเนี้ยขยายประมาณร้อยเท่านะ ผิวของเรานั้นที่เมื่อกี้ผมบอกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร เนี่ยชั้นนี้นะครับ ชั้นบนสุด
อ๋อคือตรงนี้
ถึงชั้นสีน้ำตาลตรงนี้ก็เรียกว่าผิวชั้นนอกครับ เท่ากระดาษ เอ สี่ แผ่นเดียวครับ เมื่อกี้ที่ผมเอาเครื่องเนี่ยไปวัด บนผิวของคุณมิ้นใช่ไหมฮะตัวนี้มันจะตรวจจับความชื้นที่ระเหยผ่านทะลุชั้นขี้ไคลนี่ออกมาครับถ้าความชื้นตรงนี้มันสูงแสดงว่าชั้นเกราะผิวหรือชั้นขี้ไคลของเราเนี่ยมันอ่อนแอมันเลยกักเก็บความชื้นมาข้างในไม่ได้ฮะเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้เนี่ยยิ่งน้อยยิ่งดีครับถ้าเกิดว่าต่ำกว่าสิบห้าเนี่ยคือโอ้
อืม โอ้
perfect
perfect อืม
แต่ถ้าค่าต่ำเนี่ยมันมีสองกรณีครับกรณีแรกก็คือว่าผิวเก็บน้ำได้ดีมันเลยค่าต่ำใช่ไหมฮะ
อืม
ขอบพระคุณครับ กรณีที่สองคือเผอิญว่าผิวแห้งไม่มีอะไรจะระเหย
อ๋อ
อ๋อ
ของคุณมิ้นเนี่ย T-zone น้ำได้สี่สิบห้าเต็มร้อยน้ำมันได้แปดเต็มร้อย
อืม
U-zone เนี่ยน้ำได้ห้าสิบสามเต็มร้อยน้ำมันได้สองเต็มร้อยเพราะฉะนั้นที่ค่าต่ำๆเนี่ย
อืม อ่ะ
อาจจะมีแนวโน้มได้ว่าเพราะผิวแห้งหรือเปล่า
โอ
อ่า
้
ตอนนี้ระหว่างเราพูดเราก็จับเวลาไปด้วยนะฮะ
อืม
เราจะวัดกันอีกทียี่สิบนาทีหลังจากนี้เราจะให้โอกาสมันปรับตัวแก้ตัวครับ
อืม
ถ้ามันรู้ว่าผิวมันแห้งตอนนี้แล้วมันพยายามสร้างความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้นมาได้วัดกันอีกทีค่าพวกนี้ออกมาดีอยู่ในเกณฑ์เราก็จะถือว่าอ๋อผิวปกติเพียงแค่ปรับตัวช้าเท่านั้นเอง
โอ้
ระหว่างนี้เนี่ยเราก็จะมาดูรูปภาพครับรูปภาพ
โอ้โห โอ้โหดูดิ
เดอะเดอะ อันนี้เครื่องมันดูก่อนว่าอ่ะเราเป็นผิวเชื้อชาติแบบไหนอ้างอิงจากสีผิวกรณีคนไทยเราจะเลือกผิวแบบเอเชียนเพื่อที่ว่าเขาจะได้วิเคราะห์ถูก
โอ้เห็นหมดเลยอ่ะ แล้วทีนี้เดี๋ยวคุณคุณพี่ฝูงก็จะแปะหน้าร้านเลยถูกไหมคะ ถ้าจะแปะมินรบกวนส่งมาให้มินก่อน
ไม่ไม่ใช่
เดี๋ยวมินขอเข้า Photoshop เหมยตูให้ครบก่อน
Photoshop เอ่อ spot นั่นก็คือจุดไม่สม่ำเสมอของสีบนใบหน้าข้างหน้าเนี่ยมีตั้งเก้าสิบเอ็ดจุด
อืม
ดูช็อกไปเลยใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เก้าสิบเอ็ดจุดเนี่ยสกอร์ของมันเฉลี่ยเนี่ยเต็มร้อยเพิ่งได้แค่ยี่สิบเจ็ดเองคือเป็นเก้าสิบเอ็ดจุดจางๆดูสกอร์มันก็เอ้ยคุณอยู่บนเปอร์เซ็นต์ที่เจ็ดสิบแปดก็ถือว่าสีเขียวฝั่งสีเกินครึ่งก็ถือว่าโอเค
อืม อืม
wrinkle ริ้วรอย
อ๋อไม่มีอยู่แล้วค่ะ
ตูมอะไรครับหกสิบเก้าเส้น
หกสิบเก้าเส้น
ทำไมเศร้าจังอ่ะ
นะ ริ้วรอยตื้นจากความแห้งเนี่ยเต็มเลยครับ
เดี๋ยวบอกหมอว่าโบท็อกขอเพิ่มเลย
โบท็อกเนี่ยมันแก้ริ้วรอยลึกได้ครับริ้วรอยตื้นนะต้องให้ความชุ่มชื้นอันนี้อ่า
อุ้ย
กรณีของคุณมิ้นผิวแห้งให้มาดูรูปนี้ครับรูปนี้บอกว่าผิวของเราตรงไหนอักเสบโดนโจมตีจากภายนอกบ้างก็จะเห็นว่าจริงๆคือตรงที่ผิวไม่โดนทำลายเลยคือบริเวณที่มีขนปกคลุมเนี่ยขาวสุดใช่ไหมฮะจริงๆแดงทั้งหน้าค่อนข้างแดงทั้งหน้ากรอบผิวของจริงๆของคุณมิ้นไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
อืม อืม อ๋อ อืม
หน้าแดงๆคือรับสิ่งกระตุ้นจากภายนอกแทบจะตลอดเวลา
อืม
อันนี้มันบอกว่าตรงไหนเป็นบริเวณที่คุณมิ้นมีเชื้อสิวอาศัยอยู่บ้างก็ส่วนใหญ่จะอยู่แถวๆจมูกรูปนี้เนี่ยมันแค่บอกว่า
อืม
spot ที่เห็นเนี่ยส่วนใหญ่เป็น spot สีแดงหรือ spot สีน้ำตาลนะหน้าคุณมิ้นเนี่ยเอาจริงไม่ได้ขรุขระมากนะฮะค่อนข้างเนียนนะฮะ
ตอนนี้เราจะมารู้อายุผิวใช่ไหมคะ
ครับเราไปดูกันเลยครับ
ได้ค่ะ
สาม สอง หนึ่งโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห ยี่สิบหก สวมมงให้เลยครับ
ผมมองให้เลยครับ
สิบปีอ่อนกว่ายาว
โอ้โห
ถ้าสมมติเรารู้อายุผิวนะเรารู้ปัญหาแหละ
ครับ
แล้วทีเนี้ยเราจะรู้ได้ไงว่าเราต้องใช้สกินแคร์ตัวไหนแบบไหน
อืม เดี๋ยวผมพาไปห้องถัดไป ห้องผลิตครีม
เอ
อ่า
อคือพาไปให้เห็นเลยว่าเขาทำกันยังไง
พาไปให้เห็นเลยว่าขั้นตอนการผลิตครีมมันต้องมีอย่างน้อยขั้นตอนอะไรยังไงบ้าง
อืม
อ่า
อ๋อ
เชิญเลยครับนะฮะ ตามไปเลยครับ
เอาออกมา ไปไหนอะคะเนี่ย
มาห้องนี้ครับ ห้องที่เป็นเรียกว่าเป็นจุดกำเนิดของสกินแคร์
อ๋อ
อ่า
นี่
นี่
Research and Development
ใช่ครับ แต่ว่าห้องนี้เราจะให้คุณมิ้นสวมวิญญาณเป็น
อ๋อ
นักวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์คุณแม่ด้วย พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ไปกันเลยครับ
เราจะหน้าสิบแปดวันเนี้ย ตรงนี้คืออะไรคะพี่ผงคะ
อ่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นโซนเก็บรวบรวมวัตถุดิบที่ใช้ในการทำสกินแคร์
อือหือ อ๋อ
อืม
สกินแคร์นี่วัตถุดิบมีกี่ชนิดคะ
ถ้าไม่นับสารสกัดต่างๆนะฮะ base จริงๆของในการทำสกินแคร์เราต้องการวัตถุดิบประมาณแค่ สี่พัน ชนิดแค่นั้นเอง
อ๋อ
อยู่ใน สี่พัน ชนิด แต่ไม่ได้ว่า สี่พัน ชนิดลงไปในขวดเดียวนะ
เอาไม่ได้เหรอคะ
เดี๋ยวขวดแตก อย่างของคุณมิ้นเนี่ยมีปัญหาเรื่องเกราะผิวกับเรื่องความ
อืม
อืม
แห้ง โดยเฉพาะแห้งน้ำมัน
อ๋อคือเน้นแบบน้ำมัน
น้ำมัน
แล้วสิวจะไม่ขึ้นเหรอคะ
น้ำมันมีหลายชนิดนะอย่างเช่นนะฮะน้ำมันตัวนี้นะอันนี้ถั่วแมคคาเดเมียทั่วไปที่เรารับ
อ๋อฮะ ไหนคะ
อืม
ประทานกันนี่แหละครับผม
นี่ค่ะ
น้ำมันที่ให้กับผิวเรามีสองชนิด น้ำมันที่ให้แล้วซึมเข้าไปข้างในให้แล้วเคลือบอยู่ข้างนอก
อืม
อื
นะครับ
อืม
คนที่บอกว่าอุ้ยใช้น้ำมันเดี๋ยวเป็นสิวเนี่ยเพราะว่าเขาให้น้ำมันเคลือบผิวข้างนอกเยอะเกินไปอ่
ม
อ๋อมันละเอียดเนอะรายละเอียดมันเยอะ
า
โอ้
มากเลย
ใช่น้ำมันพืชไม่เคลือบอ่าง่ายๆเลย
เออ
น้ำมันพืชคือซึม
ครับ ซึม
แล้วน้ำมันอะไรที่สดใสคะ
อ่า น้ำมัน
น้ำมันอะไรที่สดใสคะ
น้ำมัน
ก็ยังมองหันไปหัวเราะ อ่ะหัวเราะช่วยหน่อยช่วยขำหน่อย
ไปไม่ถูกเลย
กล้องสั่นๆหน่อยได้ป้าเหมือนหัวเราะเออขอบคุณค่ะทุกคนอ่ะ
วัสลีนอะไรเงี้ยคือน้ำมันเคลือบอ่าใช้ตัวน้ำ
เออ
คือปิดผิว
อ๋อ
ปิดผิวจำเป็นทั้งสองอย่างครับอ่าอีกอันนึงอีกเคสนึงอันนี้ผมว่าน่าสนใจมากวิตามิน
อืม
บี สาม ในตลาดเนี่ยวิตามิน บี สาม มีตั้งแต่โลละร้อยกว่าบาทถึงโลละหลายพันถ้าเกิดว่าคุณแม่ครับผมมีวิตามิน
อืม อืม
บี สาม เกรดยาโลละ ห้าพัน บาทคุณแม่รับสักหนึ่งกิโลไหมครับอย่างงี้
อืม อืมอืม
มาตอบว่าไง
อ่า
เออน่าจะดี
น่าจะดี อีกคนนึงบอกว่าอันนี้เป็นวิตามิน บี สาม เกรดเครื่องสำอาง
นี่ค่ะ
อ่า
อ๋อ
เออ
กิโลละห้าร้อย
ห้าร้อยมา
อ่า ซื้อไหมครับ
ไม่แน่ใจ
แต่ไม่แน่นะเราอะเพราะว่า
ไม่แน่ใจกลัวกลัวใช้แล้วมันไม่ดีไง
ถูกไปอ่ะมันบางที
อืม
เออมัน
เราไม่
ใช่ไหม
น่ากลัวนะ
แน่ใจอะ
เออแต่จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อในแง่ของคนทำเราไม่ดูราคาหรอกครับ
เออ
เราจะบอกว่าขอสเปคมาดูหน่อย
อืม
อ๋อ
อ่าเอาสเปคมาให้ดูเลย
เพื่อดูรายละเอียดข้างในอีกทีนึง
นะเพื่อดูเลยครับเนี่ยผมก็เลยลองปริ้นสเปคมาให้ดูโลหะหนักโดยเฉพาะตะกั่วอันเนี้ยสูงสุดที่ยอมรับได้คือ
เนี่ย
ยี่สิบ พี พี เอ็ม อันเนี้ยหนึ่งเอง
อืม
สะอาดกว่า
อืม
ยี่สิบ เท่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นผมเลือกผมเลือก ห้าร้อย
อื
เพราะว่ามันตรงทางกับใช้ในผิวมากกว่า
ม ใช่ใช่ใช่ของแพงจะดีไป
อ่า
เป็นหมื่นอะ เป็นหมื่นเราอะกินข้าวกะเพราได้กี่มื้อ
เครื่องอันนี้เนี่ยเอ่อก็เป็นเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องผสมครีม วิธีใช้เนี่ยอันดับแรกก็คือว่าเปิดสวิตช์ก่อนครับปล่อย
อ๋อ
ผู้ผู้จะทำครีม
จงเลยครับ โอเคครับโอเค
เออจบไปก็คือทำครีมได้เลยนะ
ทำเลยได้เลยนะผมว่าไม่ได้
เครื่องเท่าไหร่คะเนี่ยเดี๋ยวซื้อเลย
อันนี้เนี่ย ประมาณห้าแสนนิดๆอืม
โอ้ มาขอตังค์หน่อย
มันจะคุ้มไหมเนี่ย ฮะซื้อโชว์เครื่องนี้เอาทำครีมอะไร
อันนี้ครับใบพัดเนี่ย
ซื้อทำที่ไหนอะ
หมุนค่อยๆหมุนช้าๆนะฮะหมุนช้าๆหมุนเข้าไปข้างใน
อืมแล้วไงต่อคะ
อันนี้คือรอบการปั่นครับคุณมิ้นปรับให้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย รอบครับนี่เริ่มแล้วนะครับ ในนี้มีน้ำมันแมคคาเดเมียครับ
อืม นี่นะคะคือน้ำร้อนนะคะ
ในฝั่งนะ โอเคครับ
อืม
แล้วก็ลดตรงนี้ให้เหลือแค่อันเดียวครับอันนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าสารทำเจลโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นตัวทำให้เจลเมื่อกี้มันแข็งครับ
อ๋อ
นี่นะคะคือการทำครีมครั้งแรกของมิ้นค่ะทุกคน
เย้
คะแนนเอาปรบมือมามาปรบมือปรบมือปรบมือแล้ว
กล้าใช้ไหมครับ ไม่กล้าพอทำเสร็จแล้วจริงๆผมเองก็ไม่กล้าใช้ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตรวจทานก่อน
อ
อ๋อ
อืมื
ม
นี่ค่ะเดี๋ยวเราไปตรวจกัน ปิ๊งปิ๊ง เมื่อกี้ครีมที่มินทำออกมาเป็นไงบ้างคะ
ครับ เอ่อค่าความเป็นกรดด่างเนี่ยอยู่ตรงกลางพอดีปลอดภัยต่อการใช้งาน
อืม
เนื้อครีมนะฮะก็เรียบเนียนดีนะฮะไม่มีพวกขุยของพวกไอสารก่อเจลพวกเจลลี่อะไรที่มันแบบปั่นได้ไม่ดีเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผ่านมาตรฐานใส่ขวดได้ครับผม
อืมอืม อืมอืมอืม อ๋อ แล้วเราจะสังเกตรูปลักษณ์มันยังไงที่อ่ะให้ดีคือหลีกเลี่ยง
ครีมที่แบบแต่งสีสดสดกลิ่นแรงๆเพราะว่าการแต่งสีสดๆกลิ่นแรงๆคือเขากำลังกลบอะไรบางอย่าง
อืม อ๋อ
นะ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายวันนี้
อืม อืม
พี่แนะนำครีมอะไรดีคะ
ของคุณมิ้นท์เนี่ยจากปัญหาผิวของคุณมิ้วคือเกราะผิวมันอ่อนแอ เราเติมเกาะผิวให้แข็งแรง แล้วก็เน้นการให้น้ำมันภายในกับผิว
แล้วถ้าสำหรับคุณแม่ล่ะคะคุณแม่เนี่ย
คุณแม่คุณแม่มีปัญหาอะไรครับ ริ้วรอย
เราเนี่ย มิ้นท์อาจจะคล้ายกันมากคือหน้าแห้ง
อ่า ครับ เรื่องของความแห้งอ่ะ ผมว่าใช้สูตรเดียวกับคุณมินได้เลยอ่า
อ๋อ แล้วริ้วรอยลึกของเขาล่ะคะ
ริ้วรอยลึกเนี่ย จะซ่อมมันด้วยครีมเนี่ย เอาจริงๆค่อนข้างยาก เพราะมันเป็นชั้นที่ไม่ใช่ส่วนที่ครีมไปถึงแต่เราอ่ะช่วยแบบทำให้ผิวข้างนอกให้มันเรียบเนียน
อืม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 
เวลาเรามองไกลๆเนี่ย
มองไกลๆเนี่ย
ก็ยังดูอ่อนเยาว์ลงได้
โอ้โหมองไกล
มันก็ยังดูยังไม่ยุบ
จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีสารบางชนิดในสกินแคร์เหมือนกันที่ช่วยเรื่องริ้วรอย แต่ผมว่าคล้ายๆเรื่องฝ้าคือได้ประมาณแค่สิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ ถ้าจะให้มันแบบหายหมดเลยอาจจะต้องพึ่งวิธีอื่น
ๆดึง
หมอ
หมอ หมอ
พึ่งหมอกับเข็ม
อ่าของคุณมิ้นเนี่ยที่จำเป็นหลักๆเลยนะก็คือตัวซ่อมเกาะผิวตัวนี้
อือฮะ
นะเตรียมผิวให้แข็งแรง แล้วก็ตัวให้น้ำมันภายใน
อื
สูตรที่สำหรับเหมาะกับคนผิวแห้ง
ม
เน้นสองตัวนี้เป็นหลัก ผมว่าอันเนี้ยจะครอบคลุมปัญหาว่าน่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ถ้าใครอยากได้เต็มร้อย
อ๋อ
เต็มร้อยก็เป็นตัวให้กรดอะมิโนกับผิว
อืม
อื
แล้วก็เป็นตัวพวกกลุ่มปิดฝาผิว
ม
อื
กลางวันเนี่ยเราก็ปิดฝาผิวด้วยครีมกันแดด
ม
อือฮะ
กลางคืนเราก็ปิดฝาผิวด้วย night cream
แล้วมันจำเป็นไหมที่เราจะต้องทาแบบสิบอย่างแยกตาแยกคิ้ว
อ่า
แยกคอก่อนน้ำมันก่อนน้ำก่อนนั่นก่อนนี่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความคิดของผมนะ ผมมองว่าจริงๆแล้วผิวเราอ่ะไม่ได้ต้องการอะไรมากในแง่ของพื้นฐาน
อืม
อย่างวันเนี้ยคุณมิ้นมาแล้วเจอว่าผิวแห้งเกาะผิวไม่ดีนี่คือต้นเหตุนะ
แห้ง
อ๋อ
แล้วเราก็เอาตรงนี้ให้เป็นหลัก
อันนี้ก่อนแก้ก่อน
ต้นเหตุมันดี เบสมันดี เดี๋ยวไอ้ตรงปลายปัญหามันก็ดีขึ้นเอง
เพราะฉะนั้นนะคะครีมที่ดีเรามีคำตอบแล้ววันนี้ก็คือครีมที่เหมาะกับเราแล้วก็ใครสนใจก็มาตรวจผิวได้ทำยังไงบ้างคะ
ครับ ใช่เลย เรามีช่องทาง ไลน์ at เอ เอ็ม ที Skincare นะครับจริงๆ
ค่ะ
แค่คุยกับ Skincare Specialist ของเราเนี่ย บางทีก็ได้คำตอบพอแล้ว ส่งรูปไปหน้านะฮะ เซ็นเซอร์ตาซะหน่อยเพื่อความ privacy ส่งครีมที่ใช้อยู่ปัญหาที่เป็นมาให้เรา
อ๋อ
เราจะช่วยแก้ปัญหาทางออนไลน์ก่อน
อื ม
แต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยากรู้เข้าใจผิวจริงๆ
อืม
จังๆเนี่ยที่เอ
อืมอืมอืม
เอ็ม ที Skincare Laboratory เนี่ย เราเปิดทุกวันนะฮะเอ่อ
ค่ะ
ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะฮะ
อืม
ก็มาวัดสภาพผิวกับเราได้ โทรมาจองได้เหมือนกันนะฮะ
อืม
ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า สอง ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
ขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้
อืม
ครับผม
ดีใจมากเดี๋ยวมามาก็หาวันว่างที่ไม่ต้องไปไหนมาล้างหน้าแล้วก็ตรวจผิวซะ
ยินดีเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวไปแล้วผู้ชายมารอเร็ว
Mama,
Mom this is Joe
nice to meet you.
ไหว้โจยังสวัสดียังหมดเวลาให้แม่แล้ว
<laughs> มามากลับกันครับ